รอก spinning ระบบ Bait Runner สวัสดีครับ ผมนาโร่นะครับก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานาโร่วันนี้นะครับ ผมอยู่กับ นี่ครับรอก spinning สองระบบนะฮะเป็น เค เอฟ สี่พัน นี่ สี่พัน ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้เบอร์ หกพัน นะครับ spinning สองระบบยังไงนะทีนี้เราทำรีวิวไปหลายคลิปมากแล้ว นะเอาไปตกปลาตามที่สถานที่ต่างๆมาให้เห็นเยอะแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูแบบชัดๆเลยนะว่าเจ้าระบบ Bait Runner เนี่ยหรือว่า spinning ที่มีระบบ bait เข้ามาผสมพันธุ์ด้วยเนี่ยเป็นสองระบบเนี่ยมันทำงานไง ตรงนี้ไม่ใช่เบรกนะ เพราะหลายคนเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นเบรกอยู่ที่นี่แล้วตัวนี้เป็นเป็นตัวปรับ อ่อนปรับแก่ของเจ้า free spool เวลาเราเปิดเห็นไหมฮะ นี่ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ท่านี้ นะนักตกปลาทั่วไปก็คือเปิดแขนกว้างแล้วก็ cast ออกไป เสร็จแล้วนะฮะคือส่วนใหญ่ตัวที่จะเข้าเบรกไว้ก็ต้องเปิดหน้ารอกกันรอกตกน้ำถูกไหมแต่ของเราเนี่ยเซตเบรกเอาไว้ที่แน่นๆอย่างนี้เลยแล้วปิดเบรกได้เลย นะครับแล้วมาเปิดระบบ Bait Runner แบบนี้เอานะครับเวลาปลากินมันก็จะออกแบบนี้เป็น free spool นี่ไงตัวนี้ที่จะปรับ ให้อ่อนให้แก่ได้ทำหนืดได้ปรับปรับลื่นได้แขนย้ายซ้ายขวาได้ ลูกปืนสี่เม็ดกันน้ำเค็มลูกปืนลูกปืนแพงด้วยนะบอกให้นี่แขนกว้างโรเตอร์แข็งแรง เล่นได้ทั้งสองน้ำนะส่วนการเปิดนี่แบบนี้ เปิดทิ้งไว้แบบนี้นะเราไม่ต้องเปิด เห็นไหมฮะปลากินปุ๊บจับหมุนนี้ เห็นไหมฮะ ไม่ต้องกลัวพังนะรับประกันสองปีขนาดนี้เบอร์สี่พัน jig ได้ cast ได้ตกปลาบ่อได้นะครับแล้วก็เราไป test มาเยอะมากแล้วนี่ แต่ส่วนเจ้าตัวนี้ครับนี่พี่ใหญ่ครับเบอร์หกพัน นะเหมือนกันทำงานเหมือนกันนี่ เห็นไหมฮะ ปึ๊บเข้าเบรกปกติ นะฮะนี่คือเบอร์หกพันเอาไว้เล่นหน้าดิน งานเขื่อนนะงานแม่น้ำ หรือว่าไป jigging น้ำลึกๆก็ได้นะเพราะลูกปืนมันกันน้ำเค็มอยู่แล้ว น้ำหนักนะฮะตัวนี้นะแค่สามร้อยกรัมนั่นเอง ส่วนเจ้าเบอร์หกพันเนี่ย สี่ร้อยสิบกรัมนะพลังเบรกตัวนี้จัดให้สิบห้ากิโลในเบอร์สี่พันแล้วก็เบอร์หกพันนี่จัดให้ไปเลยยี่สิบกิโลนะฮะเบรกนะยี่สิบกิโลคิดดูประมาณ แน่นปึกขนาดไหนนะฮะมีบริการเก็บปลายทางให้ด้วย ราคานะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทในตัวเบอร์สี่พัน นะแล้วก็ หนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาทในเบอร์หกพัน เรียกได้ว่าราคาเนี่ยคุ้มมากๆค่าจัดส่งร้อยเดียว แล้วก็เก็บปลายทางได้ไม่บวกค่าธรรมเนียมเพิ่มนะ ฟังดีๆนะ ไม่ได้บวกค่าเก็บปลายทางเพิ่มแต่ค่าส่งเนี่ย ร้อยหนึ่งนะเราต้อง จ่ายให้บริษัทขนส่งเขานะส่งโดยบริษัทแฟลชได้กรุงเทพแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว นะสั่งซื้อทำไง ทักข้อความมาได้เลยนะครับทักข้อความไปในเพจเนี่ยกดติดตามไปด้วยนะเพจตกปลานาโรด นะนี่เป็นเพจใหม่ที่เปิดสวนขึ้นมากับเพจเก่าร้านอุปกรณ์ตกปลานาโรดสมาชิกตอนนี้ประมาณสองแสนคน ขอบคุณมากๆครับวันนี้ครับผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับกับเจ้า ชูสองวันเลยครับเบสรันเนอร์ครับ